ระวังเสียงเข้าในวิดีโอนะเวลา harassment
เกือบแล้วเมื่อกี้นี้ดีไม่ได้ record ไว้นะถ้างั้นฉ่ำดิจิตอลฟุตลองชีสเอาจะขึ้นลงขึ้นศาลกัน พี่เชฟ ดูอะไร ดูติ๊กเตอร์โอ้ย
พี่เคมันมีร้านไหนรับเปลี่ยนตาไก่วะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คู่ต้นดีกว่าแล้วอังเดเจอใครก็ได้อังเดใครก็ได้ เอาเอาเกมไหนก็ได้
นายจะฆ่าต้นเหรอ
ไม่ได้เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันทำหน้ากอซิลล่าใส่พี่ด้วย
ใครอ่ะ
ไอ้อังเดทำหน้ากอซิลล่าพี่เอาเออ
แหวะแหละ อ๋อ
ทำหน้าเหมือนคนโดนโดนเลียแบบอย่างเงี้ยดูหนวดมันดิ
รู้ป่าวว่าเสียงเข้าไปหมดเลย
เอาเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ชื่อไอนะคะชื่อไอนะคะ
ดูดูหนวดอังเดดิ
อังเดย์อยู่แบบเดย์หน้าเหมือนกอซิลล่า
ดูหนวดอังเดดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวดูจะว่าเสียงหรือฟ้อง ลองเจอคู่นี้ดูไหม
นะ
ไม่งั้นก็ไม่มีใครไหว เธอสองคนเจอคู่นี้ไหม
ใครอะ
เฮ้ย เออเจอให้หน่อย ต้องมี
มีไหมพี่เคร้านเปลี่ยนตาไก่
ไอ้ ตัวเด็กเขาเปลี่ยนให้นี่แต่ว่าก็ต้องซื้อไอ้ที่ตาไก่เขาก็รับเปลี่ยนปกติเขาก็เปลี่ยนให้อยู่แล้วปะ
ไม่แบบว่าแบบเปลี่ยนเลยอะพี่ คือของผมแม่งแบบแม่งทะลุไปจุดหนึ่งอะพี่
ต้องถามถามพลอยพลอยพลอยก็เหมือนพลอยก็ซื้อตาไก่แยกไว้แบบ เปลี่ยน แต่ถ้าเธอจะพูดเธอต้องย้ายไปนั่งตรงนั้นนะมันจะได้แบบว่า
เออเราย้ายที่ก่อน
เออไม่งั้นเธออดพูดเลยไม่ได้หรอก เข้าแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหลุดนะ
พี่เคแล้วมีใคร
ฮะ ใครผู้หญิงเหรอ
ครับ
แอนเพื่อนเพื่อนพวกแอนพวกพวกไอ้คนนี่แหละ ไอเอฟ เออด้วย ด้วย
วีบอกว่าเดี๋ยวมันมาตียี่สิบสี่พี่
จ้ะยี่สี่คือวันอะไรครับ
คุณพฤหัสพี่วีตีป่ะ
เฮ้ย ไม่มีดิมีป้าสี แต่ก็จองไว้ดิ เห็นคอร์ดว่างแล้วรีบจองไว้
ตอนนี้ก็นั่งดู TikTok
ไอ้ไอ้น็อตเคยมาตีคนเดียวไง พาเพื่อนมาด้วย
คนนี้ก็คุ้นนะ
เอาแล้วเปิดเทอมไม่มีเด็กปีหนึ่งมามาตีนี่บ้างเหรอพี่
มันยังไม่เปิดไม่ครบป่ะเขาอาจจะช่วงรับน้องหรือทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยป่ะแบบว่า ยังมาไม่ครบ
พี่แต่ผมอยู่ที่นู่นมัน
พอจะได้ เออมันเจอที่นี่แหละ
ของ Shopee ไอร้านนายแบดมินตันอะไรทุกอย่าง เออเออเออ
นายพี่นัทอุ้ย
ประมาณราคาประมาณนั้นแต่อันนี้ใช้แบบบางของร้านนั้น แต่มันชุ่มมากเลยนะ อันนี้ทำมาประมาณ สองวันใช่ประมาณสองวัน
ของอังกฤษของอังกฤษ
พี่นัท
อันนี้ใช้ของอะไร
เหมือนกันพี่ทับปี้ไอ แต่ผม
อันนี้หนาใช่ปะ
แบบหนาใช่ผมชอบแบบหนา
นี่ก็ซื้อแบบหนานะอืม
เราจะบอกว่าขอดูได้ไหมมันมองไม่เห็นลูก
แบบหนาก็มี
คนไหน
ตอนนี้มองไม่เห็นลูกไม่เป็นไร แม่งสัตว์ อะไรพวกเนี่ย ด่าพี่เคทำไม
อันเนี้ยอันเนี้ยคือแบบแบบแบบปกติใช่ปะ
นึกว่าเดินแล้วบอกนึกว่าเดินบอกพี่ไอ้ว่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือแบบที่ชนะพี่มาเมื่อกี้ โคตรเหี้ยเลย เออแล้วเดินมาบอกอันเนี้ยอันเนี้ยคือแบบที่ชนะพี่มาเมื่อกี้
ทำหน้ากอซิลล่าเดี๋ยวไม่พอนะคำพูดจาเดี๋ยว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 เจอกูแน่
วันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยเจอกูแน่ กล้าก็ซิล่าคือเฮียอะไรก่อน
เมื่อกี้ไอ้มันเผลอพูดไปแล้วมันไม่ดูว่ามันมีวิดีโออยู่มันพูดไปหลายอย่างเลย เดี๋ยวจะใช้แบล็กเมลมัน
พี่ไอ้มาเต้น ตรงนี้ก่อน เต้นหน้าคลิปก่อน
อมคลีดิอมคลี
แอร์มันเป็นยังไงพี่ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ผมแห้ง
อืมนุ่มอ่ะนุ่มเนาะเออแต่ก็ยังหนาอยู่เลย
ก็ยังหนาอยู่ ที่ผมแม่งพันแล้วผมพันแล้วไม่จบเลยแล้วแม่งมันติดตรงเนี้ยแม่งโคตรหงุดหงิดเลยมันแบบ
เฟรมเช็ค
<laughs> เออยัง
มันเออมันเป็นจังหวะแบบไอ้ตรงนี้แม่ง
เออ
แต่งแต้มตัวด่างอะ แม่งแล้วผมพันมาแบบไม่อยากให้มันทับโลโก้ไงเพราะว่ากลัวเดี๋ยว
เฟรมเช็ค
อ่า
มันลอก
ลอกอ่าใช่ใช่
แม่งแล้วพันมาแบบเหมือนมันขี้ไม่สุดอะพี่
<laughs>
แม่งลมแล้วแบบจังหวะแบบหมดเลยอะ
เฟรม
เข้าใจอยู่ เฮ้ยแต่นุ่มมากเลยอ่ะมันนุ่มอะไรขนาดนี้วะเนี่ย แล้วอันนี้พันได้พันอะไรข้างในปะหรือไม่ได้พันเลย
cushion ครับ
cushion อย่างเดียว
ใช่แต่ว่าอันนี้ไม่พัน cushion นี่เลยบางนิดนึง
แต่ก็ยังนุ่มอ่ะนุ่มมากอ่ะนุ่มมากนุ่มจริงอันนั้นแห้งแล้วสากชิบหายเก็บมือ
เฮ้ยเนมันมีร้านเปลี่ยนตะไคร่ป่ะพี่
มีร้านเปลี่ยนตาไก่ป่ะน้องถาม
เมื่อกี้น้องชมโยนก็เปลี่ยนไป
จริงเหรอครับเขาเปลี่ยนแบบเป็น
ใคร
โกโก
ตัว เขาเปลี่ยนแบบเป็นตัวหรืออะไรเงี้ย
ใครอ่ะ คุยกับใครวะพี่
ไม่ มันถามว่าแถวนี้มีร้านเปลี่ยนตาไก่หรือเปล่า
เออมันมีร้านเปลี่ยนตะไคร่ป่ะพี่
โยเนกไง
เขาเปลี่ยนทั้งหมดเลยป่ะหรือว่าเปลี่ยนเป็นรู
สองร้อยห้าสิบบาทเปลี่ยนไม้อะ แต่แล้วแต่แล้วแต่ว่าเขาจะทำให้เปล่า
อ๋อ
ไปบอกพี่อเนกอ่ะบอกพี่อเนกเขาเปลี่ยนตะไคร่หน่อยเขาเปลี่ยนให้
ทำไมอ่ะ
แต่ซื้อตะไคร่ไปด้วยนะ
ขาดพี่
มีขาดตัวกี่ตัว
ขาดตัวเนี้ย
ขาดตัวเดียวเองก็เอาตาไก่ที่เองมีอ่ะมีซื้อมาแล้ว
ผมมีของไม้เนี่ยมันสลับกันได้ป่ะพี่
เดี๋ยวเขาได้แล้วมันใช้ได้มันใช้ได้เองก็ซื้อมาแล้วเองก็ไปขึ้นเองที่ร้านไหนก็ได้แล้วก็บอกเขาเปลี่ยนตะไคร่หน่อย
พลอย สวัสดีครับ เออเรื่องแล้ว